เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Solo Leveling นะครับนะวันนี้หลังจากอัปเดตมานะครับก็มีตัวละครใหม่เข้ามาอลิเซียที่เราคาดเดาว่าจะเป็นระดับ เอส อาร์ นะครับแต่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ นะจ๊ะตอนนี้นะจ๊ะก็มีตัวละครมาใหม่นะครับแล้วก็มีระบบความสัมพันธ์มาด้วยนะฮะระบบความสัมพันธ์ตรงนี้นะฮะก็คือนี่ตัวท็อปแห่งแผนกตรวจตาก็อย่าลืมนะว่าไอ้เจ้าหมอหัวสีน้ำเงินนี่เป็นแผนกตรวจตาเหมือนกันนะครับผมนะซึ่งดีมากนะระบบตัวนี้เพิ่มมาให้เราได้รับของรางวัลด้วยนะครับดีนะฮะนะก็มีหลายๆตัวเลยนะครับผมนะเช่นผู้รอดชีวิตในวันนั้นนะก็อย่างที่เรารู้กันถ้าได้ดูอนิเมะหรืออ่านมังฮวานะครับนะฮะนะกิวพยัคฆ์ขาวกิวชเวอะไรแบบนี้นะครับผมนะฮะก็เข้ามารับกันได้นะฮะใครที่มีหลายๆตัวอยู่แล้วนะครับผมก็เข้ามารับรางวัลกันได้นะโอเคแล้วก็กิจกรรมเดี๋ยวไปดูกิจกรรมย่อยตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะชเวฟกิจกรรมล็อกอินก็คงน่าจะรู้กันแล้วนะอาวุธนะครับนะอาวุธของเอ่ออาริเซียนั่นแหละนะครับผมนะเป็นธาตุน้ำนะดีมากต้องการธาตุน้ำอย่างสุดๆเลยตอนนี้เพราะผมผ่านด่านนี้ไม่ได้เลยต้องการธาตุน้ำนะอยากให้ดู <laughs> อูเศร้าใจมากนะผ่านไม่ได้ตอนนี้นี่นะด่านตัวนี้เลยเซอร์เบลัสนะครับผมนะผ่านไม่ได้ฮะโคตรไก่เลยผมตอนนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยแล้วกันนะพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้วนะมีการันตีนะวันนี้นะฮะหวังว่าจะไม่หลุดเลทนะเป็นการันตีของอาริเซียนี่แหละนะครับผมนะหวังว่าจะไม่หลุดเลทนะครับผมนะโอเคมาฝั่งนี้ก่อนมีอาวุธเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมนะเอ่อตัวนี้นะฮะไหนดิไหนดิกดไม่ได้เอานี่เออชื่ออะไรวะเดี๋ยวดูให้แป๊บนึง <laughs> จำชื่อไม่ได้นะโทษทีเอ่อไหนซินี่นะสกาดีนะครับผมนะเออชื่อแปลกดีนะสกาดีไม่รู้ว่าความหมายแปลว่าอะไรแต่เรามาสุ่มตัวนี้กันก่อนมีการันตีเหมือนกันนะครับผมนะหวังว่าจะไม่ถึงเรทการันตีนะผมเลือกเอ่อแผงน้ำเงินมานะครับผมนะก็คือแบ็คแบ็คแล้วแหละแบ็คล่างอสูรนั่นแหละนะครับผมจะมาทำดาวนะครับผมนะชเวดาบเหมยแล้วก็กิมมัวเหมือนเดิมนะไป let's go หวังว่าจะมันหมานดีวันนี้โอเคครั้งแรกน่าจะไม่ได้อะไรไม่เออเลยลุ้นด้านในฮะลุ้นด้านในกันต่อวันนี้น่าจะได้สุ่มอย่างเดียวนะดูจากตัวเราแล้วนะน่าจะได้มีกดข้ามด้วยแหละจริงๆวันนี้ตัวเยอะเกินไปในคลิปยาวโอเคไม่ได้ฮะกดข้ามไปโอเค ต่อไปฮะ หูจะถึง rate จริงๆอะช่วงนี้ดวงยิ่งไม่ดีด้วยเอาจริงนะ โอ้โหไม่ error ดวงก็ไม่ค่อยดีด้วยตอนเนี้ย นะ หลังๆมานี่ต้องถึง rate ตลอดถึง rate ไม่พอหลุด rate ด้วยเอเดดา นะแย่สุดๆเลยช่วงนี้ โอเคไม่มาครับผมกดข้ามไป ยังยังยังดวงยังไม่มา ไปต่อครับผม ไม่ error นะ ไม่รู้ว่าเขาอัปเดตมาครั้งนี้ปรับหรือยังนะสำหรับ iOS นะฮะพอเล่นครั้งก่อนๆกระตุกมากนะครับผมนะผมเข้ามาอัดคลิปเพราะปกติผมเล่นใน Samsung นะ พอเล่นใน เอ่อเครื่องนี้กระตุกจัดๆเลยฮะ <laughs> เครื่องร้อนง่าย ยังไม่ได้ฮะ เฮ้ยจะถึง rate จริงเหรอ ห้าสิบแล้ว ไม่ error ไม่ error หน่อยเลย จะ error ตอน ถึง rate จริงๆวะ แปดสิบนะถึง rate เรา เราจะดวงแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่แน่หรอก <laughs> ผมว่าเริ่มไม่แน่แล้วตอนนี้ ไปฮะไปต่อ โอ้ยไม่ error อีกแล้ว ลุ้นด้านในต่อฮะ ไม่เปลี่ยนเป็นสีทองให้เราเลย มาหน่อยสิดวงทำงานหน่อยเพื่อให้ โอ้โหไม่มาอีกฮะข้ามไป ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งโอ้โหอีก นี่ครั้งที่เจ็ดสิบ error แล้วยังไม่ปรับด้วยรู้เลย เหลือแต่คอแบบนี้ error แน่นอนนะ error ชัวร์ เขายังไม่ปรับอีกเลย โอ้ยเศร้าใจจริงๆอัปเดตให้ทีเถอะพวกคุณ โอ้โหใบเดียว โอเคใบเดียวก็ยังได้ลุ้นว่า อะไรก็ได้ฮะตอนนี้อะไรก็ดีหมดฮะ สี่อย่างที่เลือกมาตอนนี้ ขอแค่ไม่รุน rate อะดีหมดอะ ชึงน่า จะเป็นอาวุธปะ
People call me the ultimate hunter.
เฮ้ยอาวุธของ มอนมีชิชาชเวจองอินนะสวยครับทำหนึ่งดาวครับ
No regret.
กว่าจะได้ทำหนึ่งดาวเนาะพ่อหนุ่ม มันยากซะเหลือเกิน ไปฮะไปต่อครับ ไม่ error นะ ไม่ error ไม่ error ไม่ error ลุ้นด้านในฮะ จัดชเวอีกหนึ่งตัวไปสองดาวคมๆวันนี้ นะ จะได้ผ่านด่าน โอ้โหไม่สองฮะข้ามเลย โอเคมาต่อกันที่ฝั่งนี้นะครับผมนะ หวังว่าจะไม่รุน rate นะอาริเซียนะฮะ เพราะต้องบอกว่าวันนี้ถึงด้วยนะบอกไปก่อนเลย ตัวเรามีถึงฮะ ขออย่างเดียวขอแค่ไม่รุน rate อะมาเถอะ เพราะถ้ารุน rate นี่บรรลัยเลย รุน rate ตั๋วเงินนี่คือสวยสุดๆอะ ครั้งก่อนก็รุน rate ตั๋วเงินอะ โอ้โห มาสี่ไม่เปลี่ยนเป็น เอส เอส อาร์ สักอันเลย โอ้โหกดข้ามเลยแล้วกัน โอ้โห มาสี่ ไม่เปลี่ยนเป็นเอดาสักอันเลย พระเจ้า ไม่น่าเชื่อ ดวงไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอนี่ ไปต่อฮะ โอเคลุ้นด้านในเฮ้ย เออเร็วว่ะ เฮ้ย ไม่แน่นะ สองตัวแน่นอนน่ะ ไม่บั๊กด้วยอ่ะ ก็สองตัวนั่นแหละ ไม่บั๊กเลยอ่ะ จัดไปสองตัวคมๆช่วยตัวเดียวเหมือนเดิม ชีวิต ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก ไป อลิเซีย
Don't worry,
เอ่อ ไม่ต้อง กังวลฉันรู้
I only freeze magic beasts.
มีพวกสุดเท่านั้นเฮ้ย ไม่รู้อ่ะ อลิเซียเปล่า
May this power propel me forward.
อลิเซีย อลิเซียแหละ สวยครับ บั๊กด้วย <laughs> สวยครับ บั๊กด้วย พระเจ้า โอ้ จะบ้าตาย บั๊กด้วยนะ แต่ได้ตัวใหม่นะ ไม่เป็นไร ให้อภัยได้ โอเค ไปอีกครั้งหนึ่งฮะ ทำหนึ่งดาวไป อลิเซีย นะ ทำหนึ่งดาวอลิเซียไป โอ้โห ไม่เออเลย ไปถึงนั้นไหนก็ได้วะ ถึงนั้นไหนก็ได้ มาเถอะ อื้อหือ ไม่มา ไปกดข้ามไป เดี๋ยวกลับไปสุ่มตัวดำอีก ครั้งหนึ่งฮะ มา จัดไป เฮ้ย เราดวงสวยจริงๆนะ พูดถึง ถึงเลททั้งสองตัวเลยอะ วันนี้ที่ได้มาสองตัวถึงเลททั้งสองตัวเลยอะ อู้ หลังๆมานี่ดวงไม่ค่อยดีเหมือนตอนเล่นใหม่ๆเลย แต่ตอนใหม่ๆมันปล่อยเลทว่า โอเค นะฮะ โอเค เราได้มาแล้วนะ สำหรับ อลิเซีย กับชเวนะ วันนี้ได้มาสองตัวนะ ก็ถือว่าไม่แย่นะ ไม่แย่ ไม่แย่ อัพชเวก่อนเลยหนึ่งดาว เขาบอกว่าชเวหนึ่งดาวโหด
Oh my,
เราพยายามเอาตั้งแต่ตอนนั้น
it's getting harder to hold back.
แล้วแต่ไม่ได้นะ โอเค แล้วก็ได้ตัวใหม่มานะครับผม อลิเซียนี่ตัวนี้นะ อุ้ย สวยเซ็กซี่ฮะ ตัวละคร original ทำออกมาดีนะ ถือว่าทำมาได้ไม่แย่นะ โอเค เดี๋ยวอัพเลยแล้วกัน อัพเลเวลก่อนเลย เดี๋ยวรีวิวด้วยเลยหรือเปล่าวันนี้ เอาเอาไว้ก่อน เอาแค่นี้พอ ไปฮะ
With this much power, I'll never
น่าจะต้องรีวิวด้วยเลยแหละนะ รีวิวกับด่านที่เราติดนั่นแหละ แต่ติดตั้งอัตโนมัตินะ เพราะผมยังไม่ได้ ก็พูดตรงๆ ยังไม่ได้มี Artifact อี ดี ใช้อะ เออ นะฮะ อัปเดต skill ก่อนละกัน
Hmm.
เออ ก่อนจะไปนะครับนะ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะ นี่ ก็คือตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวมาสุ่มตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เผื่อได้อาวุธอลิเซียโดยจะได้ผ่านด่านง่ายๆนะครับ ไป let's go ฟับ ไม่ได้ฮะ ครั้งแรก ครั้งแรกไม่ได้ ต่อไป ฟับ ก็ยังไม่ได้ฮะ ดวงไม่ได้ดีขนาดนั้น ต่อไปครับ ครั้งต่อไปเป็นยังไงสิ ชวึง โอ้โห ดวงไม่ดีเลย โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่ม เอ่อ สุ่มหาอลิเซียอีกหนึ่งครั้ง ไป let's go โอ้โห ก็ถือว่าดวง ดวง ดวงแย่อยู่นะ ถึงจะไม่หลุดเลท แต่ก็ แต่ก็ต้องถึงเลททุกตัว กระตุกได้ด้วย โอ้โห ไม่มา โอ้แย่จริง โอเค มา ได้สุ่มต่ออีกหนึ่งครั้งว่า อาวุธมา ไม่มาฮะ <laughs> ก็น่าจะเต็มร้อยอะ ดูทรงแล้ว ดูจากสภาพเราวันนี้ ดวงไม่ดีเท่าไหร่นะ โอเคนะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ สำหรับตัวละครอลิเซียนะครับผม เดี๋ยววันหน้าเรามาต่อสู้ให้ดูแล้วกันนะ ตอนแรกว่าจะสู้ให้ดูเลยนะฮะ แต่น่าต้องหา artifact ก่อนนะฮะ เพราะไม่หา artifact ใส่ไม่น่าผ่านนะครับนะฮะ โอเค วันนี้ก็น่าจะลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาให้ไวที่สุด เท่าที่จะไวได้ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์แน่นอนครับผมนะฮะ เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย